คงต้องผ่านไป เธอเข้าใจใช่ไหม แค่นี้ก็คงไม่ถึงตายถึงต้องช้ำแค่ไหนรักมากเท่าไรต้องฝืนมันต่อไป ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ต้องยืนเดียวดายต้องรัก รับมันให้ไว้ เก็บรักครั้งนี้ให้เป็นบทเรียนเก็บความทรงจำที่ปวดร้าวผิดพลั้งจากน้ำตาที่ไหล เพื่อรักที่เธอต้องเจอต่อไป จะรู้ว่าเรานั้นผ่านมาได้อย่างไรบทเรียนจะสอนให้รู้ในคำว่ารัก
เพลงมันเศร้านะคะ นั่นก็คือเพลงบทเรียนจากน้ำตาหนึ่งในเพลงประกอบ Room Alone The Series สอง จาก AmpTheStar นั่นเองนะคะ
ครับผม
เพลงนี้หมายความว่ายังไงคะแอม
เท้าความหนึ่งซีซั่นที่แล้ว
อืม
ทุกคนก็จัดการความเหงาด้วย ความรักแต่ว่าอย่างที่บอกว่าความรักมันไม่ใช่คำตอบมันก็เลยเป็นบทเรียนของทุกๆคนในซีซั่นนี้ว่าสิ่งที่ผ่านมามันคือมันคือบทเรียนของเราละต่อจากเนี้ยเราต้องต้องสู้ต้องเข้มแข็งขึ้นประมาณนี้
ค่ะ จูเนียร์อย่าร้องไห้จูเนียร์อย่าร้องไห้
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะยังยิ้มได้
ผมมานี่ตกใจเลย ผมครับเจ็บแต่ยิ้มได้ครับ
อ่าเมื่อกี้ก็ฟังเพลงเศร้าๆกันไปแล้วนะคะมาค้นหาความลับใน Secret Dome กันดีกว่าค่ะเราไปดูโดมแรกเลยค่ะ